สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น
สุรินทร์ร่วมประสานเทคโนโลยี ราชมงคลอีสานสร้างคนสู่งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยี
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น เปิดสอนด้วยกันสองคณะคือ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะขอนำทุกท่านเข้าสู่สาขาวิชาการตลาด คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
สาขาวิชาการตลาด เดิมใช้ชื่อว่าแผนกวิชาการตลาด สังกัดคณะวิชาบริหารธุรกิจ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตขอนแก่น จัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หลักสูตร สอง ปี โดยรับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาพาณิชยการ หรือเทียบเท่าเข้าศึกษาต่อ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แผนกวิชาการตลาดได้จัดทำโครงการขออนุมัติ เปิดสอนนักศึกษาระดับปริญญาตรี สี่ ปี รับผู้สำเร็จการศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สายพาณิชยการทุกสาขา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แผนกวิชาการตลาด ยกเลิกการรับสมัครนักศึกษา วิชาเอกการตลาด ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ยุบเลิกโครงสร้างของแผนกวิชาการตลาด ระดับปวส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แผนกวิชาการตลาด เปิดสอนนักศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตร สอง ปีต่อเนื่อง ภาคสมทบ รับผู้สำเร็จการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือเทียบเท่าสายบริหารธุรกิจทุกสาขา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างในระดับสถาบัน จึงมีการเปลี่ยนชื่อสถาบัน จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตขอนแก่น เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น และมีการปรับยุบคณะวิชาบริหารธุรกิจจากโครงสร้าง ปรับเปลี่ยนชื่อจากแผนกวิชาการตลาด เป็นสาขาวิชาการตลาด สังกัดคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม โดยดูแลโปรแกรมวิชาการตลาดที่เปิดสอนในระดับปริญญาตรี
คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เปิดสอนมาแล้วกว่า สิบห้า ปี เปิดสอนในระดับปริญญาตรีบริหารธุรกิจบัณฑิต หลักสูตร สี่ ปีภาคปกติ และหลักสูตร สอง ปีต่อเนื่องภาคสมทบ มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีบุคลากร หก ท่าน โดยเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพและทรงคุณวุฒิค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ จวงจันทร์ ดวงสา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พิสาร โพทองแสงอรุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ณัฐยา กัมพลานนท์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ณัฐพร จิรเจษฎา อาจารย์ อารีรัตน์ เชื้อบุญเกิด และอาจารย์อลิสา เกตทองมา
สำหรับสาขาวิชาการตลาด คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ยังมีการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักศึกษา มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในสาขาวิชา ดังปรัชญาที่ว่า
เป็นผู้นำในการสร้างนักการตลาด
ที่เน้นการปฏิบัติ
และรับผิดชอบต่อสังคม
รับผิดชอบต่อสังคม
ความภูมิใจใน สี่ ภารกิจ ภารกิจด้านการเรียนการสอน จัดทำการเรียนการสอนให้มีการสอดแทรกเนื้อหา ให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติได้จริง โดยคำนึงถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นแก่สังคมเป็นหลัก โดยการดำเนินโครงการ Business Fair ติดต่อกันเป็นครั้งที่ สิบหก
เราเชื่อชูวัฒนธรรมจริยธรรมรักความเป็นไทย
ภารกิจด้านบริการวิชาการ โครงการเพิ่มพูนความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการตลาดจากผู้บริหารมืออาชีพ มีการจัดการสัมมนา การศึกษาดูงานนอกสถานที่ และการแข่งขันทางวิชาการ ภารกิจด้านทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ดำเนินโครงการพัฒนาวัด พัฒนาจิตใจ สนับสนุนให้นักศึกษาและบุคลากรในสาขา เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อทำนุบำรุงศาสนา อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และรักษาสิ่งแวดล้อม มีการจัดกิจกรรม โครงการเพื่อทำนุบำรุงศาสนา อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และการรักษาสิ่งแวดล้อม
หมายวิสัยทัศน์ อุดมการณ์
ค่ะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผลงานวิจัยของนักศึกษาสาขาวิชาการตลาดค่ะ ซึ่งผลงานวิจัยเหล่านี้นะคะ เราจะได้นำไปใช้ประโยชน์จริงค่ะ ทั้งจากผู้ประกอบการที่อยู่ภายนอกมหาวิทยาลัย แล้วก็การสร้างผลงานนะคะ การเพิ่มศักยภาพการทำงานของนักเรียนนักศึกษาค่ะ
แค่แสกคือสัญลักษณ์ สีแสกคือสัญลักษณ์ ดอกไม้แห่งความ
เราจะมุ่งมั่นจัดการศึกษาวิชาชีพ และเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ
ตอบสนองความพึงพอใจสูงสุดของผู้รับบริการ ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ
พระองค์คือสัญลักษณ์ ผู้นำอัจฉริยะ ราชมงคลคือนามนิพนธ์พระราชทาน ศูนย์รวมแห่งวิทยาการ สร้างบัณฑิตสู่งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยี